สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมมาทักทายนะครับผมวันนี้พา น้องใหม่มาทักทายด้วย วันนี้พาน้องถุงทอง กับ พี่นำโชคมาทักทายนะครับผมวันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมา ร่วม ฝึกฝนนะครับผมทำ อาหารมังสวิรัติอาหารเจนะครับเพื่อสุขภาพ วันนี้จะมานำเสนอนะครับผมเป็นผัดกะเพราขาเห็ดเจนะครับผม ผัดกะเพราขาเห็ดเจก็ เราจะใช้ขาเห็ดที่สำเร็จรูปแล้วนะครับผมหาซื้อได้นะครับผม มันจะสำเร็จรูปแล้วแต่มันจะไม่ได้เค็มนะเขาจะปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำดูนะครับผมว่าผัดกะเพราขาเห็ดจะน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับผัดกะเพราขาเห็ด ใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อยครับ ไม่ให้มันติดกระทะ ขาเห็ดหาซื้อได้ตาม search Google ดูก็ได้นะครับผมพวกอาหารอย่างนี้มันอาหารเจอาหารมังสวิรัติหาซื้อง่ายครับผม search ตาม Google ได้เลยนะครับผมถ้าแถวกรุงเทพก็แถวนวมินทร์ก็มีนะครับสันติอโศกนะครับผมจตุจักรนะครับ ก็จะมีถ้าลาดพร้าวก็เป็นลาดพร้าว101นะครับผมตลาดลาดพร้าว101นะครับผมเดินเข้าไปก็จะมีร้านอาหารเจขายอยู่ 2-3 ร้านนะครับผมแล้วก็จะมีขายวัตถุดิบด้วยสอบถามเขาได้นะครับผม ถ้าเป็น สมุทรปราการก็จะเป็นอยู่ตรง ข้ามโลตัสศรีนครินทร์นะครับผมเดินเยื้องๆมาหน่อยจะมีปากซอยจะมีเซเว่นนะครับผม ใส่ขาเห็ดลงไปเลยครับขาเห็ดสำเร็จรูป เราขาเห็ดเนี่ยเขาจะปรุงรสมาแล้วนะครับผม เราสามารถเอาไปเวฟทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับผม เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ เวฟกินกับข้าวเหนียวเดินทางไปทำงาน หรือว่าไปเที่ยวก็ได้ครับ ไอไม่หายสักที นี่แหละ ผัดกะเพราสมุนไพร ผัดกะเพราก็ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผมผัดกะเพราขาเห็ดก็ส่วนประกอบก็จะมีพริกแห้งนะครับผมแครอทแล้วก็ใบกะเพรานะครับผมหรือจะใช้พริกสดก็ได้นะครับถ้าใช้พริกสด ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็คั่ว พริกสดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับผมแล้วก็เอา ขาเห็ดลงไปผัดได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใช้พริกแห้งใส่ทีหลังครับผมถ้าใส่ไปเลยเดี๋ยวไหม้นะครับผมมันจะไหม้ ทีนี้เราจะใส่แครอทลงไป พริกแห้งเราใส่ทีหลัง เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไหม้ออก มันจะบอแซ่บ ใส่แครอทก็เพื่อสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อความสวยงาม จะผัดแบบแห้งๆนะครับผมสามารถ เอาไปทานต่างจังหวัดนะครับผมไปงานทำบุญงานกฐินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำไปได้ ทีนี้เราวิธีปรุงง่ายมากเลยครับผม เพราะว่าเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ใส่แค่น้ำมันหอยเจนะครับผม เขาจะเรียกซอสเห็ดหอมนะครับผมแต่ผมบอกว่าเป็นซอส น้ำมันหอยเจก็คือว่าเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าอาหารเจก็มีหลากหลายนะครับผมให้เราได้เลือกใช้นะครับผมใช้ทดแทนวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบทดแทนนั่นเอง นะครับผม น้ำนิดหน่อย ใส่พริกลงไปเลย ครับ ใส่แค่น้ำมันหอยแค่นั้นเองครับผมแล้วเราก็จะชิม เค็มใส่น้ำตาลตัด จืดก็ใส่ ซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวไปนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะชิม ผัดแบบแห้งๆรสชาติโอเคแล้วนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไป ใส่ใบกะเพราอย่าเพิ่ง ปิดเตานะครับผมเดี๋ยวใบกะเพราจะดำ ใส่เยอะๆจะได้แซ่บๆ หวัดจะได้หาย ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย เตาสะอาดเก็บใส่รถ ทำง่ายๆนะครับผมปรุงอาหารตามใจชอบของเรานะครับผมทำตามสไตล์ของเรานะครับผมพลิกแพลงดัดแปลงได้นะครับผม ก็ เข้ามา สอบถามติชมได้นะครับผมหรือสอบถามเรื่องเมนูอาหารตรงไหนอะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้เพื่อพูดคุยทักทายกันนะครับผมเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ <coughs> น่าใช้พัดลม2ตัวนั่นแหละ ให้มันเป่า ออกไปข้างนอก <coughs> ผัดแบบแห้ง กินกับข้าวเหนียวเนี่ยฟินมากเลย ปิดเตา เสร็จแล้วนะครับทีนี้ ใบกะเพราเราต้องให้เขาสลบก่อนแล้วเราถึงค่อยปิดเตานะครับผม ผัดจนให้เขาสลบก่อนนะครับผม นะครับจะลักษณะนี้เนาะ ก็ น้องเหลิมก็นะครับมีเมนูผัดกะเพราขาเห็ดวันนี้มาทักทายนะครับผมก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมได้ร่วมฝึกฝนทำทานกันนะครับผมเป็นผัดกะเพราขาเห็ดนะครับผมเจนะครับผมแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม เพื่อการทานเจทานมังก็ทานทุกวันพระวันเกิดหรือว่าทานทุกวันนะครับผมทุกมื้อหรือบางมื้อบางเวลาตามสะดวกของพี่ๆทุกท่านได้เลยนะครับผมก็อนุโมทนากับ ญาติธรรมพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมมาทักทายพูดคุยกันนะครับผม ติดตาม YouTube นะครับผมทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้น้องเหลิมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ในการทำเมนู เพื่อสุขภาพให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านได้ร่วมฝึกฝนทำทานไปด้วยกันนะครับผมก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ